ในค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งเข้าสู่เรื่องราวที่แฝงไปด้วยความลี้ลับความเชื่อและพลังแห่งกรรมชาติที่ถูกเล่าขานผ่านคำทำนายของหลวงปู่ศิลา ผู้เปี่ยมด้วยญาณบารมีเรื่องราวที่โยงใยกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่คือ ปราสาทพระวิหาร สมบัติทางศิลปะและศรัทธาอันทรงคุณค่าที่ไม่เพียงเป็นอนุสรณ์แห่งอารยธรรม ยังเป็นจุดศูนย์กลางของตำนานความเชื่อและเงาแห่งพลังลึกลับ ตำนานเล่าถึงกษัตริย์ผู้หลงใหลในอำนาจจนละเลยความถูกต้อง และความเป็นธรรมสิ่งนั้น ได้นำพาความรุ่งเรืองไปสู่ความพังทลายคำทำนายของหลวงปู่ศิลาได้สะท้อนถึง เงากรรมชาติ ที่ไม่เคยละเว้นใครเมื่อใดที่ผู้คนและผู้นำลืมเลือนธรรมเมื่อนั้นเงาแห่งความเสื่อมถอยจะคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน และเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานโบราณของดินแดนเขมรเท่านั้น หากยังเป็นคำเตือนสะท้อนมายังยุคปัจจุบันให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงและบทเรียนที่ซ่อนอยู่เบื้อง หลังซากปราสาทหินอันเกรียงไกร เตรียมตัวให้พร้อมเพราะค่ำคืนนี้ทุกท่านกำลังจะได้สัมผัสความจริงที่น่าขนลุก และคำเตือนที่ไม่ควรถูกมองข้าม ปราสาทพระวิหารเดิมทีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ เป็นดั่งศูนย์รวมแห่งจิตใจของผู้คนในยุคโบราณที่เชื่อมั่นในพลังแห่งเทพเจ้าและธรรมชาติทว่ากาลเวลาที่หมุนผ่านกลับทำให้สถานที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้กลายเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ความรุ่งโรจน์ที่เคยเปล่งประกายได้ถูกแทนที่ด้วยเงาแห่งความขัดแย้งเรื่องราวชายแดนที่เต็มไปด้วยเสียงปืนใหญ่และการประทะเคยทำให้ปราสาทแห่งนี้สะท้อนเสียงระเบิดกึกก้องหินโบราณที่ควรจะบันทึกเพียงเสียงสวดมนต์และพิธีกรรมกลับกลายเป็นประจักษ์พยานของความ สูญเสีย ยามค่ำคืนในบางห้วงเวลาผู้คนเล่าขานตรงกันว่าได้ยินเสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์บางคนบอกว่าเป็นเสียงคำรามลึกลับราวกับพญานาคราชผู้คอยเฝ้าปราสาทพระวิหารมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เสียงนั้นก้องสะท้อนท่ามกลางหุบเขาแม้ในคืนฟ้าที่ปลอดโปร่งไร้เมฆฝนก็ยังคงดังขึ้นอย่างน่าพิศวง และบางคืนยังมีผู้เห็นเงาดำมือหมาเลื้อยทอดยาวพาดผ่านฟากฟ้าเหนือยอดปราสาทชาวบ้านเรียกสิ่งนี้ว่ากายทิพย์มันไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่วิญญาณแต่คือพลังงานของธรรมชาติที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเพื่อเตือนสติแก่มนุษย์ผู้ลุ่มหลง ในเวลาเดียวกันณจังหวัดกาฬสินธุ์อันห่างไกลจากเสียงปืนใหญ่ชายแดนมีพระเถระชรารูปหนึ่งผู้เป็นที่เคารพรักของทั้งทหารและชาวบ้านนามว่า หลวงปู่ศิลาสิริจันทร์ ท่านดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายฉันเพียงมื้อเดียวไม่สะสมสิ่งใดแต่คำสอนของท่านกลับหนักแน่นดังภูผาหลวงปู่มักเตือนศิษยานุศิษย์อยู่เสมอว่าชีวิตนี้สั้นนักอย่าประมาทในกรรมของตนเพราะผลกรรมย่อมติดตามเราไปไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า คืนหนึ่งท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญที่สาดส่องลงบนลานวัดอย่างเย็นสงบหลวงปู่นั่งท่ามกลางเหล่าทหารและชาวบ้านที่มาฟังทำความเงียบสงัดโอบล้อมราวกับทั้งจักรวาลหยุดนิ่ง เพื่อรอฟังถ้อยคำจากท่านหลวงปู่มิได้เอ่ยถึงการเมืองโดยตรงหากแต่เล่านิทานโบราณที่ซ่อนในยลึกซึ้งว่าปราสาทพระวิหารหาใช่เพียงกองหินธรรมดาแต่เป็นสถานที่ที่กรรมของสองแผ่นดิน ถูกผูกโยงไว้หากใครคิดยึดครองด้วยความโลภและความทะนงตนความพินาศย่อมย้อนกลับคืนสู่ผู้นั้น สายตาของหลวงปู่ทอดยาวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราวกับมองทะลุผ่านพรมแดนไปยังนครพนมเปญก่อนที่ถ้อยคำอันหนักแน่นของท่านจะเปล่งออกมาและกลายเป็นคำพยากรณ์ที่สั่นสะเทือนใจทุกผู้ฟังว่า เขมรจะถึงคราวย่อยยับบ้านเมืองจะแตกสลายเพราะผู้นำลุ่มหลงในอำนาจ ท่านผู้ฟังครับจงรับรู้ไว้ให้ชัดว่านี่ไม่ใช่คำสาปแช่งหากแต่เป็นกฎแห่งกรรมกฎที่ไม่มีผู้ใดสามารถหลีกเลี่ยงได้ผู้ใดที่หลงไหลในอำนาจใช้ความกลัวและความรุนแรงเป็นเครื่องมือปกครองผู้คนผลลัพธ์ย่อมย้อนกลับมาเผาผลาญตนเองอย่างมิอาจหลบหนีได้ไม่ว่าจะสูงสักเพียงใดไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกรรมนั้นจะตามไปทุกฝีก้าวราวเงาที่ไม่มีวันพรากจากตัว ประชาชนที่เคยถูกกดขี่วันหนึ่งย่อมลุกขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นเงาแห่งกรรมจะสะท้อนกลับมาอย่างไม่ปราณีคำของหลวงปู่ศิลาเปรียบเสมือนระฆังเตือนใจว่าอำนาจที่ไร้ธรรมย่อมไม่ยั่งยืนสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่ว่าจะเป็นปราสาทสูงเสียดฟ้าหรืออาณาจักรยิ่งใหญ่สุดท้ายก็ย่อมแตกสลายกลายเป็นเพียงซากหินที่ยืนเงียบงันท่ามกลางสายลมไม่ต่างจากกษัตริย์และแม่ทัพในอดีตที่เคยอ้างสิทธิ์ว่านี่คือของเราทว่าวันนี้มีเพียงเงาที่บอกเล่าความพังทลาย และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเงาแห่งกรรมจากนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปยังกรุงพนมเปญเมืองหลวงที่เคยส่องแสงรุ่งเรืองแต่กำลังถูกปกคลุมด้วยเงามืดเพื่อดูว่าคำพยากรณ์ของหลวงปู่ศิลาสะท้อนเงาของผู้ใดและเหตุใดผู้คนจึงเชื่อว่าพญามารผู้ครองบัลลังก์กำลังนำพาประเทศไปสู่ห้วงแห่งความเสื่อมสลาย หลังจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้กล่าวคำอันหนักแน่นว่า เขมรจะถึงคราวย่อยยับบ้านเมือง จะแตกสลายเพราะผู้นำลุ่มหลงในอำนาจคำพูดนั้นไม่ได้หยุดอยู่เพียงในลานวัดเงียบสงบที่กาฬสินธุ์หากแต่กระจายออกไปเสมือนเงาที่ค่อยๆแผ่ปกคลุมกรุงพนมเปญและกัดกร่อนลงในจิตใจผู้คนทีละน้อย ในห้วงเวลานั้นกัมพูชาถูกฉาบด้วยภาพลวงตาแห่งความสงบแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความระส่ำระสายการเมืองเต็มไปด้วยการแย่งชิงและความหวาดระแวงผู้นำผู้หนึ่งครองบัลลังก์ยาวนานนับทศวรรษถูกผู้สนับสนุนยกย่องว่าเป็นผู้สร้างความมั่นคงแต่ในอีกด้านเขากลับถูกเรียกขานด้วยเสียงกระซิบว่าพญามารผู้ยึดครองบัลลังก์ ภายใต้เงาแห่งการปกครองนั้นประชาชนจำนวนมากต้องอยู่ในความเงียบผู้ที่กล้าลุกขึ้น ทัดทานถูกกดขี่บางคนถูกทำให้หายไปโดยไร้ร่องรอยบ้านเมืองภายนอกเหมือนสงบแต่เบื้องลึกกลับเต็มไปด้วยแรงอาฆาตความเกลียดชังและความกลัวที่กัดกินหัวใจผู้คนทุกหย่อมย่าสัญญาณแห่งกรรมเริ่มก่อตัวทีละน้อย และกำลังรอวันที่จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เรื่องเล่าจากกัมพูชาเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนผู้เฒ่าผู้แก่จำนวนไม่น้อยต่างยืนยันตรงกันว่าทุกครั้งที่ผู้นำกระทำสิ่งอันผิดธรรมเมืองหลวงพนมเปญมักไม่อาจหลีกเลี่ยงเหตุอาเพศได้เลยราวกับฟ้าดินลุกขึ้นมาตัดสินแทนประชาชน ครั้งหนึ่งฟ้าผ่าเปรี้ยงลงกลางแม่น้ำโขงในคืนที่ท้องฟ้าแจ่มใสปราศจากวี่แววฝนตกฟ้าแลบแสงจ้าสว่างวาบจนผู้คนทั้งเมืองตื่นตกใจครั้งหนึ่งแผ่นดินไหวสะเทือนเบาๆแต่แรงพอที่จะทำให้วัดโบราณอายุนับร้อยปีเกิดรอยร้าวทั้งที่ตลอดศตวรรษไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนและครั้งหนึ่งชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเล่าว่าพวกเขาเห็นงูใหญ่สีดำมหึมาเลื้อยออกจากพระราชวังกลางรัตติกาลก่อนจะค่อยๆเลือนหายเข้าไปในเงามืดของผืนป่า สิ่งเหล่านี้จึงถูกตีความว่าพญานาคราชหาได้ปกป้องปราสาทพระวิหารเพียงแห่งเดียว ไม่หากแต่เป็นเงาแห่งกรรมที่แผ่คลุมทั้งแผ่นดิน เป็นสัญญาณเตือนว่าอำนาจอันยิ่งใหญ่กำลังใกล้ถึงจุดล่มสลาย และเงานั้นก็ซ้อนทับอย่างน่าขนลุกกับคำสอนของหลวงปู่ ท่านผู้ฟังครับ หากเราย้อนกลับไปฟังคำเตือนของหลวงปู่ศิลา เพราะผู้นำลุ่มหลงในอำนาจ ก็จะพบว่ามันสอดคล้องอย่างน่าประหลาดกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในพนมเปญราชวงศ์การเมืองที่สืบทอดอำนาจยาวนานภายนอกอาจดูมั่นคงแต่เบื้องในกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวที่มิได้จำกัดอยู่เพียงเวทีการเมืองแต่ยังคือรอยร้าวในศรัทธาของประชาชนที่ค่อยๆก่อตัวอย่างเงียบงัน และตามกฎแห่งกรรม เมื่อใดที่ประชาชนหมดศรัทธาเมื่อนั้นอำนาจที่ก่อร่างสร้างมาทั้งชีวิตก็พร้อมจะพังทลายในพริบตาเดียว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ เพราะในภาคต่อไปผมจะพาท่านย้อนฟังตำนานการล่มสลายของนครโบราณที่ถูกโยงใยกับกัมพูชาและคำเล่าลืออันน่าขนหัวลุกกว่า นครวัดนครธม มหาปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเคยพังทลายลงเพราะกษัตริย์ผู้ลุ่มหลงในอำนาจเช่นเดียวกัน นี่คือภาพซ้ำที่อาจกำลังหวนกลับมาอีกครั้งในยุคปัจจุบันตำนานการล่มสลายของนครวัดนครพรหม ท่านผู้ฟังครับ หากเอ่ยถึงกัมพูชาสิ่งแรกที่ใครหลายคนคิดถึงคงหนีไม่พ้น นครวัดนครธม ปราสาทศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกอดีตศูนย์กลางแห่งอารยธรรมของโบราณที่แม้แต่ผู้มาเยือนจากแดนไกลยังต้องตะลึงกับความยิ่งใหญ่และความวิจิตรการตา แต่กระนั้นคำถามที่ชวนสั่นสถานยังคงอยู่อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองถึงเพียงนั้นเหตุใด จึงเหลือเพียงซากหินกลางป่าลึกราวกับธรรมชาติเคยลุกขึ้นมาตัดสินอำนาจมนุษย์ให้สลายไปกับกาลเวลา มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่ากษัตริย์พระองค์หนึ่งแห่งยุคของโบราณได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ด้วยความมั่นใจ และถือตนพระองค์เปรียบตนเองประดุจเทพเจ้าที่จุติลงมายังโลกมนุษย์ จึงสั่งการให้สร้างนครวัดนครธมขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการปราสาทหินสูงตระหง่านเสาหินเรียงรายดุจทัพหินนิรันดร์แผ่นดินทั้งหมดถูกสั่ง ให้ถวายแรงกายแรงใจเพื่อสร้างสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ที่กษัตริย์อ้างว่าตนสมควรได้รับการสักการะบูชาเหนือผู้ใดทั้งสิ้น แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความลุ่มหลงในอำนาจก็เข้าครอบงำ พระองค์เพิกเฉยต่อเสียงร้องทุกข์ของราษฎร ไม่หันกลับมาปกครองด้วยคุณธรรม ตามวิถีของกษัตริย์ผู้ทรงธรรมหากแต่เลือกทุ่มทรัพยากร และแรงงานทั้งปวงไปกับการก่อสร้างปราสาทอันโอฬารและการแกะสลักรูปเคารพเพื่อสรรเสริญตนเองความเหน็ดเหนื่อยของประชาชนทวีขึ้นทุกวันข้าวปลาอาหารร่อยรอเสียงบ่นคร่ำครวญเริ่มดังสะท้อนไปทั่วแผ่นดิน นักบวชผู้ทรงญาณในยุคนั้นบางรูปถึงกับสั่นศีรษะด้วยความเศร้าสร้อยมองเห็นเงาแห่งกรรมที่กำลังก่อตัวอยู่เงียบๆจนในที่สุดธรรมชาติก็เสมือนจะหันหลังให้แก่อาณาจักรของบันทึกเก่าแก่บางฉบับกล่าวไว้ว่าในคืนหนึ่งพายุใหญ่โหมกระหน่ำราวกับฟ้าดินแค้นเคืองแผ่นดินสั่นสะเทือนเสียงสายฟ้าฟาดลงบนยอดปราสาทหินน้ำฝนหลั่งไหลไม่หยุดจนทะลักเข้าท่วมกำแพงเมืองผู้คนแตกตื่นหวาดกลัววิ่งหนีเอาชีวิตรอดท่ามกลางเสียงลมคำรามดุจเสียงสาปแช่งจากสวรรค์ และมีผู้คนเล่าต่อกันมาว่าในคืนนั้น เองมีผู้เห็นเงางูยักษ์ย้ายดำทะมึนเลื้อยออกจากนครวัดแล้วหายลับเข้าสู่ป่าลึก พญานาคราช ผู้เคยคุ้มครองนครอันรุ่งเรือง ได้ละทิ้งไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มิอาจปกป้องอาณาจักรที่ผู้ปกครองไร้ธรรมได้อีกต่อไปและนับแต่นั้นความรุ่งโรจน์แห่งอาณาจักรของก็ค่อยๆเสื่อมถอยไปทีละน้อยจนเหลือเพียงซากหินที่ตั้งตระหง่านให้คนรุ่นหลังได้จารึกและคร่ำครวญ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของนครวัดนครธม จึงเปรียบเสมือนเงาสะท้อนแห่งปัจจุบันกษัตริย์ในอดีตผู้ลุ่มหลงในอำนาจทำให้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกต้องล่มสลายลงไปในที่สุดซึ่งช่างไม่ต่างอะไรกับผู้นำบางยุคสมัยที่ยังคงเดินซ้ำรอยเดิมในปัจจุบันเงาแห่งกรรมย่อมติดตามทุกก้าวไม่เคยเลือนหายไปเลย คำของหลวงปู่ศิลาเพราะผู้นำลุ่มหลงในอำนาจมิได้เป็นเพียงคำเตือนในยุคนี้แต่คือกฎแห่งกรรมที่วงเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดหลายร้อยปีในแผ่นดินนี้และนี่คือสัญญาณแรกของการล่มสลาย แต่เรื่องเล่ายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะมีคำบอกเล่าเก่าแก่สืบทอดกันมาว่าเมื่อใดที่พญานาคราชเลิกเฝ้ารักษา เมื่อนั้นบ้านเมืองจะเข้าสู่ห้วงมืดเงาแห่งความตายจะคืบคลานและปรากฏในความฝันของผู้คน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือคนธรรมดาหากใช้ชีวิตโดยยึดหลักทำความสุจริต และการรู้จักประมาณตนย่อมทำให้เราไม่หลงทางและสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงได้อย่างยั่งยืนหากท่านชอบบทความนี้อย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเนื้อหาธรรมะดีๆครั้งต่อไปครับ